พาไปที่จีนค่ะ ในระยะหลังๆมานี้เราจะเห็นว่าจีนมีความโดดเด่นมากในเรื่องของนวัตกรรมและสิ่งประดิษฐ์นะคะ ล่าสุดจีนนี่เป็นประเทศแรกที่มีสิทธิบัตรการประดิษฐ์ในประเทศมากกว่า 4 ล้านฉบับ China Media Group สื่อหลักของจีนรายงานว่าสำนักงานทรัพย์สินทางปัญญาแห่งชาติของจีน กล่าวว่าจีนเป็นเจ้าของสิทธิบัตรการประดิษฐ์ที่ถูกต้องในประเทศ ประมาณ 4 ล้านกว่าฉบับ ภายในสิ้นปี 2566 เพิ่มขึ้น 22.4% เมื่อเทียบเป็นรายปี ถือเป็นประเทศแรกในโลกค่ะ ที่มีการถือครองสิทธิบัตรการประดิษฐ์ในประเทศที่ถูกต้องตามกฎหมายมากกว่า 4 ล้านฉบับ โดยนายหูเหวินฮุย รองหัวหน้าสำนักงานทรัพย์สินทางปัญญาแห่งชาติของจีน กล่าวว่าสิทธิบัตรที่มีมูลค่าสูง คิดเป็นสัดส่วนมากกว่า 40% ของทั้งหมด ซึ่งแสดงให้เห็นว่าจีนเป็นมหาอำนาจด้านทรัพย์สินทางปัญญาอย่างแท้จริง และมีส่วนสนับสนุนนวัตกรรมระดับโลกมาโดยตลอด นายหูกล่าวอีกด้วยนะคะว่าบริษัทเทคโนโลยีขั้นสูงระดับชาติ รวมไปถึงบริษัทเทคโนโลยีขนาดเล็กและขนาดกลาง ถือครองสิทธิบัตรเหล่านี้มากกว่า 2 ล้านฉบับ เพิ่มขึ้น 24.2% เมื่อเทียบเป็นรายปี นอกจากนี้จำนวนเครื่องหมายการค้าที่ถูกต้องในประเทศจีนก็สูงถึง 46.15 ล้านรายการค่ะ อีกทั้งจีนยังได้อนุมัติผลิตภัณฑ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ GI จำนวน 2,508 รายการ ภายในสิ้นปี 2566 โดยมูลค่าของผลผลิตต่อปีของผลิตภัณฑ์ของ GI เกินกว่า 8 แสนล้านหยวน